นะคะลงทะเบียนกันมานะคะประมาณ 17 ท่านแล้ว
ครับโอ้โห
นะคะเดี๋ยวคุณนัทเตรียมตัวเก๊กเลยแล้วกันนะ บอกว่า 17 ท่านแล้วตอนนี้นะคะเหลืออีกแค่ 3 ท่านเท่านั้นนะคะท่านใดบอกว่าที่กำลังช็อปกันอยู่นะคะเพียง
อีก3 ท่านนะครับ
2,000 บาทเท่านั้นนะคะก็นี่เลยนะคะ
2,000 บาทมาถ่ายรูปกัน
นำใบเสร็จ
นานๆมาทีนะครับ
นี่เลยนะคะคุณนัทบอกว่านานๆมาทีบอกว่าได้แนบชิดนี่เลยติดกันอย่างนี้ด้วยนะคะท่านใดอยากทำแบบนี้นะคะแค่ 2,000 บาทนำใบเสร็จนะคะมาลงทะเบียนได้เลยนะคะและนะคะในตอนนี้นะคะบอกว่านะคะ เรานะคะต้องขอนะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญนะคะกับผู้จัดการนะคะห้างแหลมทองก่อนแล้วกันนะคะมานะคะร่วมพิธีในการถ่ายรูปครั้งนี้ค่ะก็ขอเรียนเชิญค่ะคุณสำรวยสว่างสุขค่ะนะคะมาร่วมถ่ายรูปนะคะกับคุณนัท AF4 ค่ะ อ้าวนะคะคุณสำรวยบอกว่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวคุณสำรวยกำลังเดินทางมาอยู่นั่นเองนะคะ
รอสักครู่รอสักครู่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เลยนะคะกับนี่เลยแฟนคลับทุกๆท่านนะคะที่บอกว่าอยากจะมาร่วมถ่ายรูปกับคุณนัทเดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะคะแต่ท่านใดบอกว่านะคะอยากจะถ่ายกันนะคะยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบๆเลยนะเหลืออีกแค่3ท่านนะคะเราจำกัดจำนวนนะอีก3ท่านเท่านั้นนะคะบอกว่าวันนี้คุณนัทจะมาอยู่กับเรานะคะถึงเวลาบ่าย
ครับ
3:30 เท่านั้นนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะคุณนะคะสำรวยนะคะมาแล้วนะคะเดี๋ยวค่ะนะคะขอเรียนเชิญนะคะและขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะกับคุณสำรวยสว่างสุขค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะนะคะท่านใดนะคะบอกว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะต้องรีบๆเลยแล้วนะคะวันนี้นะคะกับสินค้าของเรานะคะในเครือของ ICC International จำกัดค่ะนะคะที่เราได้นำทั้งนะคะในส่วนของเสื้อผ้าของคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีค่ะนะคะมาจัดรายการ Special Offer กันในวันนี้